ส่วนญาติโยมที่มาจากตำบลต่างๆอาหารอะไรที่เรากินทานพระสงฆ์องค์เณรก็ฉันได้หมดเลยนะแต่ละถิ่นแต่ละที่เมนูหรือรสชาติแตกต่างกันตอนนี้โยมก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน นะโยมก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะโยมนะ ใครมีกำลังช่วยเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเลย วันนี้ ญาติโยม มาจากหลายๆตำบลนะจำอาหารจำชื่ออาหารได้ไม่หมด รู้แต่ว่าตอนนี้ มีอาหารเกือบเต็มโต๊ะแล้ว นะ น้ำปานะกาแฟเย็น ชาเย็นนมเย็น จากคุณโยมอ้างมอและคณะ นำมาแล้วบริการแล้ว อนุโมทนาด้วยนะประกาศอนุโมทนาด้วยญาติโยมท่านใด ที่จะร่วม ถวายน้ำปานะ ก็ก็ร่วมได้นะโยมนะ จะร่วมบุญร่วมกุศล จะร่วมถวายปัจจัยกับหลวงพ่อ ที่นำพามาร่วมทำบุญก็ได้นะหรือญาติโยมมาส่วนบุคคลส่วนตนก็มาบริจาคได้ที่กองบริการนะสาธุนะโยมนะดูแลซึ่งกันและกันนะครับเป็นบุญเป็นกุศลขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยอนุโมทนาขอบคุณญาติโยมด้วย วันนี้ มีอาหารหลากหลาย พระสงฆ์องค์เณร ที่มาร่วมฉลองศรัทธานี่ก็จะได้มีกำลังกาย กำลังใจ นะ คณะสงฆ์ตำบลในเมือง มีวัดไตรภูมิวัดไตรภูมินี่ก็เป็นอาหาร เป็นอาหารถวายเป็นปัจจัยมาขออนุโมทนาขอบคุณด้วย นะแล้วก็ คณะศรัทธาจากวัดธรรมวีรามแกงฟักทอง นะผัดไทย คณะศรัทธาวัดกลางผัดไทยแม่มณี ผัดไทยอยู่ข้างๆวัดนะรสชาติเป็นเลิศเลยทีเดียวนะทำทำมาค้าขายขายดิบขายดีมากมีญาติมีโยมมาใช้มาอุดหนุนกันตลอดทั้งวันวันนี้ก็ถือโอกาสมาร่วมบุญด้วยนะผัดไทยแม่มณีเป็นเจ้าภาพแล้วก็ต้มแซ่บนะต้มแซ่บจากร้านอีสานโอ้อาหารนี้ก็ของคณะสงฆ์ตำบลในเมือง ต้องเอาอาหารที่อยู่ในเมืองนี่แหละ มา มาถวายพระเพราะเราอยู่ในเมืองก็ต้องเอาอาหารในเมืองนี่แหละส่วนญาติโยมที่มาจากตำบลต่างๆอาหารอะไรที่เรากินทานพระสงฆ์องค์เณรก็ฉันได้หมดเลยนะแต่ละถิ่นแต่ละที่เมนู หรือรสชาติแตกต่างกันนี่เราก็มาร่วมบุญด้วยกันก็จะกลายเป็นอาหารอันประณีตนะอนุโมทนาขอบคุณด้วยอาคุณโยมพี่ประภาพรเยี่ยมสุวรรณมาเป็นวันที่สองแล้วสาธุด้วยนะ ได้นำอาหารปิ่นโตมา ถวายน้ำปานะด้วยนะสาธุบุญสาธุบุญด้วยแล้วก็คุณโยมแม่สา นำคณะมา ก็ขออนุโมทนาด้วย นะและญาติโยม ญาติโยม ที่เดินทางมาจากถิ่นที่ต่างๆ